เค สวัสดีครับ อยู่กับผม ATP.Nestle นะครับ ก็อยู่ใน Theotown EP ที่ 4 นะครับ ถือว่า มาเล่นชิวๆต่อนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันก็เริ่มโอเคละ ตะกี้ผมรู้สึกว่ามัน <laughs> น่าจะได้ใช้เงินกู้ยาวๆ แต่ว่าตอนนี้มันรู้สึกว่าขาขึ้นแล้ว ก็ เราดูเมืองเราจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ว่าเราต้องทำแปลงเกษตรแล้วแหละ แล้วโซนนี้แหละ แต่ว่าผมไม่รู้ตรงไหนดี แต่มันจะได้ไหมอันนี้ไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่า มันเป็นภูเขาหมดเลย เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะได้สักขนาดไหนกัน แต่เราก็สร้างบ้านเพื่อให้แบบเราได้เก็บภาษีมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีครับ สภาพแบบว่าเมืองอะ ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจเนี่ย ก็น่าค่อนข้างโอเคเลย นะ เราจะลองปล่อยให้มันแบบว่าเราใช้เงินกู้ได้สิเพราะว่าเงินกู้มันก็ 9,000 กว่า จะได้เอาเงินมาทำอย่างอื่นสักทีนะ เพราะเราก็ขึ้นภาษีขึ้นมา 8% เพราะว่าผมไม่เคยขึ้นขนาดนี้นะ โรงเรียนประถมเราเรียนอะไรช่างมันกัน นะครับ เอ้ยตรงนี้ก็โอเคนะถ้าสร้างหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวรอดู ไม่สร้างหมู่บ้านก็โรงงานนะตอนนี้ ผมคิดไว้ละ ย้ายโรงงานใหม่ไปนู่น ตรงทิศเหนือก็ เดี๋ยว โอเคกว่าเยอะเลย โซนเนี้ยนะไม่โซนนี้ก็โซนเนี้ย เพราะโรงงานรู้สึกว่ามันเริ่มแออัดละ ก็เริ่มติดแล้วนะ อาชญากรรมอะไรได้เลย แล้วก็ ช่วงนี้งบมันก็ยังไงอะ จริงๆก็ไม่อยากสร้างอะไรเลยนะช่วงนี้คืองบมันไม่มีอะไรเลยเว้ย โอ้ แล้วมันถึง 8,900 ก่อนเดี๋ยวผมใช้เงินกู้นะ โอเค โอเคประเทศเราโอเคสักทีนะ ฟื้นตัวได้ละ นะครับ ไม่ทันละ <laughs> นะครับไม่ทันหรอก โอ้เพราะว่าเราใช้งบไปใช้เงินกู้หมดเลย ด้วย ตกใจหมด แล้วก็เงินตรงนี้มา สถานีใหม่ละนะ มีสักทีตรงนี้ นะ แล้วเราก็จะเอางบมาทำรถเมล์ละเดี๋ยว จริงๆมันมีได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าคืองบมันไม่มีไง โครงสร้างเราพร้อมนานแล้ว นะ โอ้ มันติดอะไรอีกเนี่ย โอเค ลองไปสายทางใหม่ละ นี่ เรียบร้อยละ เราได้งบมาทำรถเมล์สักที <laughs> นะ โอ้คนใช้เกินเลย 90% เลยเหรอโอ้ โอเค รถเมล์2ป้ายพอ ตอนนี้ นะเรียบร้อยละ โอเค แค่นี้แหละ เสร็จละ เรียบร้อย ส่วนตรงนี้ นั่นแหละ V3 นะครับ นะครับ EP นี้แถมๆ นิดหน่อยพอนะครับ EP ที่ 4 เพราะว่าเราก็คงได้มีแค่นี้แหละนะครับ EP หน้าถ้ามันโอเคหรือยังไงต่อไปเดี๋ยวมาอัดให้ดูนะครับ เพราะว่า EP นี้ก็วางพื้นฐานมาโอเคแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน